ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Destz โฟร์ กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ คือผมไปเยอะบอกเว้ย ผมอัดคลิปไปแล้ว แล้วไฟดับ คลิปผมหาย ไฟล์เสีย ผมไปสุ่มมาประมาณ คือหลายหมื่นนะ จนแบบตัวเต็มมาดูดิ ผมเคลียร์ไปรอบนึงนะ จนมันแบบ เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้าอย่างเนี้ย แบบโอ้ย แล้วก็ได้นี่ ได้ อี เค มาตัวหนึ่งเห็นปะ แบบ อ่ะ แบบอะไรวะ โคตรงง ได้สุ่มจนแบบ ดูซาสึเกะผมดิ เพียบอะ ซาสึเกะโคตรเยอะ อ๋อมันก็คือตัวนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะ เราจะไปเปลี่ยนแผนที่กันนะครับ เราจะไปแบบอีกแบบหนึ่งเลยอะ อีกไม่กี่บาทก็ได้แล้ว ตัวนี้ไว้ ส่วนตัวอื่นก็ลาก่อน เจ้าไม่คู่ควรเว้ย น้อง คือ อืม ไป เท่าไหร่ สิบสาม ร้อยยี่สิบ ตีแรงมากอะ มันเป็น มันเป็น คือผมไม่รู้มันเก่งหรือเปล่า แต่แบบ มันร่างทองอะ ลองตีโอโรจิดิ ได้ไหม มันก็แรงไปอะ มันก็ได้อยู่ไหม อ่ะ สปินอีกรอบไป โอ้ย โอ้ เฮ้ย โอเค จบ เงินไป เงิน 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 โอเค เงินก็ได้ อะไรก็ได้ เออ ดี ดีมาก ดีจริงๆ ให้ไปเลย เดี๋ยวมันต้องกดยูทวะ เฮ้ย จะครึ่งหลอดแล้ว แรงอยู่ แรงอยู่ แรงอยู่นะครับเนี่ย ผมว่าเสียงมันดังไปไหม ลองปรับทักษะ ถ้าดังไม่ดังก็บอกกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมปรับขึ้นปรับลงให้ แรงอยู่นะเนี่ย ว่าไป ตัวอื่นนะไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอก น่าจะเก่งแล้วดูดิ เออ มัน มันตัวมันไอ้นี่อยู่ คืออยากสุ่มเหมือนกันนะดูดิ มันจะมีพวกรีเจน รีเจนนี่ดูจากเงา น่าจะเป็น อ่า จำชื่อไม่ได้ ไอ้ ไอ้อาจารย์นารูโตะอะ จำชื่อไม่ได้ละ ไอ้ ที่มันปิดตาข้างหนึ่งอะ ที่มันมี ไอ้อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมละ นั่นแหละ อ่ะ เขาเรียกว่าตาตาแล้วอย่าง เอ้ยเอาผมไปห้าหมื่นขาดโอ้โห นี่ทีตัวนี้ทีตัวนี้เราไปเลยได้เลยน่าน่าจะได้ทีตัวนี้น่าจะได้เลย แต่เราไปเปลี่ยนคือผมจะทำแมปให้มันครบกันนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บตัวรีเจนนะ ให้ให้มันครบไปเลย เออแล้วก็ไปเปิดแมปใหม่เลย ชึบ ไป ไปแมปใหม่กัน วันนี้ อุ้ยโจโจ้เหรอ ทุกคนแบบโจโจ้ โจโจ้ปะเนี่ย น่าน่าน่าจะโจโจ้นะ ใช่ไหม โคตรตึงแบบ เอ๊ะนารูโตะปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เคยดูโจโจ้นะผมอาจจะไม่รู้มากนะคือตัวอะไร ผมนึกว่านารูโตะไอ้บ้า มันให้ finish your quest before getting a new one อะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก อ่านออกแต่แปลไม่เป็นเฮ้ยอันนี้อันนี้ถอดเสื้อผ้าเหรอ มันมีไฟลุกด้วยอ่ะ ตัวนี้ต่อได้ปะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เก็บตังค์ก่อน โหสองพัน โอ้แต่เบามากเลยอ่ะ มันสุ่มเท่าไหร่อ่ะโห สองจุดห้าเลยเหรอ ไอ้มันจะตีกันตายไหมวันเนี้ย โห ตีย่างเบาเลยพอพอมาเจอพวกเนี้ยเบาเบา ดูดิ แล้วนี่คือโอ้สองแสนห้าโอ้ my god อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีอ่ะคืออะไรอ่ะ แบบใหม่มีอะไรด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ หนำใจจุ่ม ดูดิโอ้โหกว่าจะตี กว่าจะตีตาย กว่าจะตีตาย มันคือตัวอะไรวะไอตัวเขียวๆเนี่ย เบจิต้าเหรอ ตีตัวเล็กดิ เทนนี่ปักเทนนี่อ่ะไทนี่ไทนี่ปัก คืออะไรอ่ะ โอการลาตีไม่เข้าเลยอ่ะ ดูดีตียังเบาเลยอ่ะ เบาจริงเบาจริงอุ้ยสองหมื่นแล้วเหรอ โห ไอตัวเมื่อกี้ได้สองหมื่นเลยเหรอ โคตรเยอะ เดี๋ยวลองตีตัวเล็กดิตัวเล็กได้เท่าไหร่ แล้วเรามีสองหมื่นสี่นะเดี๋ยวเราดูตัวเล็กที่มีเท่าไหร่ ไอ้ได้เท่าไหร่ ตัวเล็กน้อง เท่าไหร่เอ่ย โอ้ยได้ สี่ห้าหกเจ็ดสามพันเลยเหรอตัวใหญ่ดีกว่า คือมันก็มันก็มันก็แหล่งมันมันก็ได้อยู่มั้งตัวนี้มันเวลสองได้ไหมสามสอง อืม ไอตัวเกาะแตกคืออะไรอะเวกเหรอ มันคืออะไรสถานะเหรอ ไม่รู้ว่ะ เวอร์สิบสามคือมัน damage มันเยอะกว่านี้ตั้งสิบอะ ใช่ปะ มันคือระดับดีไม่ใช่ระดับดีเจนนะผมไม่รู้ว่ามันคือระดับเท่าไหร่ สองหมื่นสี่อ้าวลืมเก็บ เราเก็บสักตัวนี้อีกตัวเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเนาะว่าจะมันจะได้อะไรอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันมันจะได้อะไร รอบละสองพันคือเยอะมากเอ้ยตรงนู้นมีอะไรอ่ะ ทุกคนตรงนู้นมีอะไรไม่รู้ว่านะนะนะ นู่นอะไรเห็นปะดูเนี่ย ตรงน้ำพุอ่ะมันแบบ มันเป็นตัวใหญ่ๆด้วย โหตีไม่เข้าเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้คือตีไม่เข้าเลยนะ พอไปเปลี่ยนแบบปุ๊บไปเจอแบบพวกนี้มันตีแบบตีไม่ได้คือเราสามารถกลับแบบเก่าได้ไหมอ่ะอันนี้คืออยากรู้ คือได้ไหม อยากรู้ว่ามันมันสามารถน่าน่าจะได้ปะ เนี่ยน่าน่าจะนี่ปะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า ไม่รู้อ่ะ เอาเงินก่อน ชิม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 ตัวนี้น่าจะสามหมื่นพอดีนะ น่าสามหมื่นพอดีเลย อ่าอุ้ยสามหมื่นสามเลยเหรอ มันชื่ออะไรนะตัวเนี้ย โลแนนโลแนนโลนินโลแนน โลนานโลนานไม่รู้อ่ะ คิดแล้วสุ่มเลย auto เลย อุ้ยตัวนั้นไม่รู้อ่ะ epic ได้ปะขอ epic สักตัวได้ปะสุ่มอ่ะสองหมื่นอ่ะ ให้มันจะให้หรอปะ โอ้โห ดูทรงเกลือว่ะทุกคน โอ้โห ทรงเกลือทรงเกลือสึกเกลือแบบเกลือจัดเลย โอ้โหไม่ได้ต่างเลยอ่ะ โห เหลือหมื่นกว่าแล้ว ขอตัวอื่นได้ไหมดีๆหน่อย epic ก็ได้จริง epic ก็ได้ โห มันมีอะไรปง epic มันคือโจโจ้ใช่ไหมอ่ะผมไม่รู้อ่ะอันเนี้ย มันคือมันคือใช่ป่าวะ เอ้ย epic ว้าว quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วอันนี้คือเรา mission complete ละ เราได้ตัว epic มาตัวหนึ่งถือว่า mission complete ละ เราได้ตัว epic มาตัวหนึ่งเลยนะครับ โอกาสออก สองจุดหก แล้วได้ตัว epic ตัวดูดิ อ่าเนี่ยโจโจ้โจโจ้ครับโจโจ้โห damage damage เยอะมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ใส่ใส่ โห damage เยอะมากแต่ไอตัวพวกนี้เวลยี่สิบเอ็ด damage เจ็ดสิบกว่าอันนี้ดีกว่าดิ โห damage สามร้อย โคตรเยอะ ขอเอาตัวพวกนี้ไป ย่อยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้เก่งอะ เกือบเกือบกดกาละ สิบหกเลย ร้อยเจ็ดสิบอันนี้สามร้อยเลยอะโคตรเยอะ ร้อยสี่สิบ โห ร้อยสี่สิบ เอาแทนกาละสักสักแป๊บได้ปะ ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบกาละดีกว่าเดี๋ยวแต่ damage อันนี้มันเยอะกว่า อ่าโอเค เอามาเถอะ นี่ครับ สมุนโจโจ้ครับน้องๆเดี๋ยวลองตีดิ แรงไหม แรงขึ้นเยอะแรงขึ้นเยอะจริงแรงขึ้นเยอะแรงขึ้นเยอะ แรงเยอะจริงแรงเยอะจริง แรงเยอะเออแรงขึ้นเยอะ โอ้เออแรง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 มากแรงมากอันนี้แรงขึ้นเยอะ เนี่ยตัวตัวตัวนี้แรงมากเลยอะ ไอตัวใส่เสื้อสีชมพูอะแรงมาก แรงจริงแรงจัด ดูดิเมื่อกี้เมื่อกี้โคตรนานอันนี้อันนี้ไม่ไม่นานมากแล้วอะ ดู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  โอ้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  ตึงปะตึงปะโคตรตึงอะ นี่ดูดิ ไอตัวไอตัวนี้มันมันไม่เรียกลูกน้องออกมา แรงอยู่เนี่ย ตัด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  อือหือเจ็ดพันแล้วทุกคน ดูดิ โคตรตึงเลย ต่อยแป๊บเดียวเจ็ดพันแล้วโคตรไหว ผมอยากได้ regen สักตัวแต่มันมันมันยาก ผมจะเก็บให้ได้สักแสนแล้วก็แบบไปสุ่มเลย แต่น่าจะ อี พี หน้านะเพราะว่า อี พี นี้ไม่น่าไม่น่าได้แล้วนี่เพิ่งได้ เก้าพันเอง ไอ้ตัวนี้ชื่อปาร์คเหรอ ใช่ไหมมั่วมั่วผมมั่วมั่วไปงั้นแหละ โคตรโคตรแรงผมสามารถใส่ผมอยากใส่เพิ่มอ่ะ อยากใส่ตัวเพิ่มอ่ะ ไม่รู้มันทำยังไงอ่ะ เฮ้ยแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้ เฮ้ยทำไม damage ลดงั้นอ่ะใครตีวะ แบบลดหวบเลยอ่ะ ตึงจ้าตึงจ้า โอ้โห หมื่นกว่าดูทุกคนตัวนี้ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราตัวนี้ตัว แบบมันกว้างอยู่เด้อดูดิเนี่ย เห็นปะ กว้างอยู่นะอ้าวอ๋อ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวลองเราเราลองปรับภาพสุดนะ ดูสวยไหม โคตรสวย ปรับภาพสุดเล่นได้ไหมไม่ได้ มันแหลกอะครับนิดหน่อย คุณดูคุณดู โอเคไหมถ้าปรับภาพสุดมันจะแหลกแหลกนิดนึงนะ เนี่ยมันจะแบบนิดนึงนิดนึงอะแต่มันไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้อยู่ นี่เป็นไง เดี๋ยวเห็นปะมันจะมันจะกระตุกนิดนึงเดี๋ยวเราปรับเหมือนเดิมดีกว่า สี่หลอดก็ได้ปะหลอดน่าจะได้อยู่ นั่นเนี่ยไม่เขาใส่ได้กี่ตัวกันอะ สามเออสามตัวเหมือนเดิม เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ เท่จุง โอเคครับผมเดี๋ยวเราปรับภาพสุดแล้วเราก็ขอบคุณทุกคนเลยแล้วกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมถ้าชอบหรือไม่ชอบขอบคุณด้วยนะครับรอบวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊าย